สบายดีสาวตาดำจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบรรยากาศยามเช้าเด้อ มื้อนี้สาวตาดำก็ตื่นนอนตั้งแต่เช้าๆเลยล่ะจ้าว่ามาหาอาบน้ำอาบในสิฟ้าวไปตลาดไปหาซื้อเครื่องซื้อของเตรียมของเพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นมื้อที่เราจะได้มัดข้อต่อแขนเด้จ้า จะไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินแน่ ซื้อหมากเพชรหมากพายซื้อผักบัวหัวหอม หลายแนวอยู่แนวสิซื้อนะฝนผันมาตกลัดทางจ้าก็เลยสะงักไปละบัดทีนี้ตลาดสาวตาดำสิบ่วายก่อนบ่น้อเบิ่งผู้ฝนตกหยุบหยับหยุบหยับอยู่ อีกอย่างสาวตาดำก็จะไปหาเลาะซื้อกล้วยพร้อมเด้จ้า เดี๋ยวสายๆแม่ว่า จะมีผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาห่อข้าวต้มจ้าข้าวต้มโคมหั่นล่ะไว้ใส่พาขวัญ เดี๋ยวจะไปหาเลาะเบิ่งแถวตลาดพู้นล่ะจ้าว่ามีหรือบ่มีคันบ่มีก็จะได้ไปซื้อทางอื่นจ้า แล้วหรือยังเนาะบ่าวรันนี่แต่งโตวนี่เนาะ คันแล้วก็จะได้พากันเดินทางเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปสู่เอาแม่เด้ แม่ก็อยากลงไปหาเลาะจ้า ไปหาเลาะซื้ออันแนวมาเฮ็ดกินตอนเช้านี่ล่ะ เสร็จหรือยัง ไปเยอะไปเยอะ ฝนเซาหยิบละเด้อ
สบายดียามเช้าครับผม สบายดีวันที่ฝนตก
<laughs>
พรุ่งนี้งานผูกแขน น่าจะฝนตกแน่นอนนะครับดูจากพยากรณ์แล้วนะประมาณ
แม่นจ้ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
ไปแม่โทรตามแล้วครับผมบ่รู้ว่าตลาดเช้าจะมีหรือเปล่าวันนี้
้
เพราะว่าฝนตกนะครับ ไป อยู่ก็ได้ซื้อของถ้าไม่อยู่ก็ได้ไปซื้อในเมือง
<laughs>
อ่ะ
มื้อนี้ตั้งว่าซุ่มเย็นคักอีหลีเด้อจ้า
จนหนาวพุ่นละ
<laughs> จนหนาวอีหลีตอนนี้นะ ซุ่มเย็นคัก
พอดีฝนตกให้เห็ดออก
<laughs> วิทย์งานผูกแขนนี่ไปหาเห็ดละโงกบ่
มาแน่นอนปีนี้
แล้วหรือยังเนาะแม่นี่เนาะ
มาเต็มเฮือนแหละเด้อ
<laughs>
กะหากะเจ็ดโมงกว่าผูกมาห่อข้าวต้มเลย
ป้าดโตฟ้าวไปใส่เนาะ ตอนนี้ฝนก็แห้งหลั่งลงมาเด้อจ้า บ่มีวี่แววว่าจะหยุดตกเลยฝนก็ได้แห้งตกอยู่ยาบยาบ แล้วหรือยังเนาะแม่ <laughs> ยังพากันคิดไหลพี่สังอยู่ สงสัยยังบอกงานผู้เฒ่าไว้อยู่จ้ะ มาแล้วมาแล้ว
ไป สรุปหมูนะได้ไปซื้อที่แมคโคร
เป็นจังไหน
อ่าญาติบอกว่ามันแพงโพด
อ้าว
มันมีแต่ตัวใหญ่ตัวละหกพัน
คือบอกเอาเลย
ก็เลยบอกว่าไปซื้ออยู่พุ่นดีกว่า
แล้วแต่จ้า
เราซื้อเลือกตามที่จะเมนูที่จะทำเลย
จ้า
แม่น
รวมกับกับสี่สิบ
มีคนอยู่ป่ะ
มีอยู่จ้า
เงียบมาก
แต่บ่หลายปานใด
เยอะฝนตก
โอ้โหมีแต่ขี้ตมเด้อ
มาอีมาอยู่ว่า
มานี่
ตอนนี้ก็มาฮอดตลาดแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวสาวตาดำก็จะลงไปหาเลาะซื้อเครื่องซื้อของ แต่สาวตาดำอาจจะบ่ได้ถ่ายคลิปให้ชมเด้อเพราะว่าทางลุ่มฝนตกจ้า
น่าไอเปิ้ลยังบ่ได้
ตอนนี้ซื้อของเสร็จเรียบร้อยครับผม กำลังไปซื้อไม้แอปเปิลอยู่พูนนะครับ
เมื่อกี้ก็ซื้อของครบเป็นที่เหียบห้อยแล้วล่ะจ้า เต็มหลังรถทั้งทางในทั้งทางนอก
ยังอ่ะได้มานี่นะ ปลาร้า ซอสหอย เหลืออะไรอยู่
ปลาร้าซอสหอย เกลือแป้งนัวน้ำตาล อุ้ย หลากหลายเลยล่ะจ้ะ
น่าจะได้ไปซื้ออยู่แมคโครเพราะว่าตอนแรงวันนี้จะไปเอ่อไปซื้อหมูอยู่แมคโครที่เรียกว่าจะเอาหมูเป็นตัว
จ้ะ จ้ะ
สรุปบ่ได้เอาเด้อนะครับผมหมูบ่มี
<laughs>
มีก็อยู่ไกลเพิ่นว่า ไปก่อนนะหมู เยอะแยะเพิ่นว่านะ
จ้ะ
เอาไปเอาหมูอยู่ร้อยเอ็ดพุ่นนะก็เลยยกเลิกก็เลยจะไปเอาอยู่แมคโครแทน
<laughs>
ตอนบ่ายพุ่นละ
จ้ะ
เออก็ยากเนาะทำนี่ก็ยาก
ขึ้นได้อยู่บ่นะ
ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดบ้านแล้วล่ะจ้า เดี๋ยวมาหาเอาของลงก่อนบัดที่นี่ เบิงอันนี้คือของที่สาวตาดำซื้อมาเด้อ นี่ เต็มกระบะรถเลย เป็นไดบอลนี่ไหวบ่ <laughs> คนเลยคนเลย อันนี้คือไปซื้อของมาเตรียมไว้งานมื้ออื่นเช้าจ้ะมีหมากมงหมากไม้ไว้ให้ผู้เฒ่าผู้แก่พากินจ้า
ไปคนช่วยกัน
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
<laughs> ไม่ได้เคยเห็นกันบางคนก็ได้
นะ ไปได้
แล้วแล้วบ่
มาห่อข้าวต้มตั้งแต่เช้านะครับนี่นะ ตั้งแต่หกโมงครึ่งพุ่นละ
เดี๋ยวสาวตาดำมาปอกแตงไปอันให้ผู้เฒ่ากินก่อนเด้อจ้า ให้ซุ่มย่าๆอยู่อันทางหน้าบ้านห่อข้าวต้มพุ่นละจ้า ซื้อเทิงแตงซื้อเทิงอันหมากโมเด้อสาวตาดำก็ได้ ป๊าดโตสาวตาดำก็คิดว่าฝนจะอันตกอยู่ตลอดเอาไปเอามาหยุดแล้วตอนนี้แดดกำลังเริ่มออกจ้ะ เรียบร้อยจ้านี่อันนี้คือแตงโม ส่วนอันนี้คือแตงสาอุบ่หรือว่าจังใดหอมทวนทวน ทางในห่อข้าวต้มเดี๋ยวสาวตาดำจะพาไปเบิ่งอยู่หลังบ้านจ้าคุณย่าเหมียนเฮ็ดกินหยังน้ออยู่หลังบ้านผู้ละขมุกขมุมอยู่ ผู้ส่วนฝั่งนี้คุณย่าก็กำลังซอยหยวกกล้วยเด้อ <laughs> โอ้ยเป็นตาแซ่บนะคุณย่า
จ้า
ไว้แกงใส่หยัง
สิไปเก่งใส่ใกล้
อู้ ซอยหยวกกล้วยไว้แกงใส่ไก่ ไปมาเบิ่งข้างนอกจ้าป๊าดคุณย่าเฮ็ดกินหยังน้อ
แกงเขียด
พูนคุณย่าได้แกงเขียดน้อยว่าสั้นอุ้ย
แกงไก่หม้อนี่แกงไก่
พูน <laughs> มาหลายหม้อแท้เนาะบัดทีนี่เนาะ
ทำฟูต้มข้าวต้ม
ผู้ครบสุดออกมาทางหลังบ้านนี้หอมทวนทวนเด้อจ้า
แกงไก่แม่ไข่เด้อแซ่บแซ่บ
อันนี้ ว้าวหอมทวนทวนเนาะคุณย่า <laughs> นี่
จากไก่
แซ่บแน่นอนคุณย่าเป็นคนลงมือเฮ็ดเอง
ก็ยังจืดข้าว
บ่แซ่บจังไดล่ะคนแกงก็สวยสวย <laughs> แซ่บแน่นอนล่ะจ้า อันนี้คือครัวอยู่บ้านแม่เด้จ้านี่ ก็จะประมาณนี้ล่ะครัวบ้านๆอบอุ่นเด้อ เดี๋ยวสาวตาดำพาไปเบิ่งหม้อข้าวต้มก่อนข้าวต้มกับมาต้มอยู่หลังบ้านพี่เด้จ้าอยู่เล่าพี่ล่ะป๊าดสาวตาดำกับพึ่งฮู้ว่าอยู่นี่ค่ะข้าเจ้าต้มข้าวต้มใส่กะปิดเด้บ่ได้ใส่หม้อเด้อเบิ่งผูก ใส่กะปิดขนมเลยอู้ เก๋อีหลี แบบซี่ละหอมดีจ้ะเบิ่งผู้ หากก็ได้สองกระปิดเมื่อกี้นี่บรนี่เพิ่นกะแวะไปซื้อหมากอันกล้วยอีกหมากกล้วยบ่พอจ้าเพราะว่าแม่ให้กระเจ้าซาเล้าเข่าหลายโพดคันสิป้าก็เสียดายก็เลยว่าไปซื้อหมากกล้วยมาใส่เพิ่มจ้ะ หอมทวนทวนหมอนี่แหละเป็นตาหนังเผาเพราะว่าจะได้ซื้อขึ้นมากินจักบาทจ้าเบิ่งอยู่นี่ก็คักเด้อได้ย้อนแต่มีเหล้าบางแดดค่ะบ่มีเหล้านี่พอแห้งล่ะจ้ะฮ้อนปฏิโทล่ะ ส่วนฝั่งเบื้องนี้พ่อก็ตัดใบตองมาเพิ่มอีกเพราะว่าตองห่อข้าวต้มบ่พอจ้านี่เอามาตากอยู่เทิงหลังคอกไก่โลดละบ่ยาก เมื่อกี้นี่คุณย่าออกไปตามสาวตาดำว่าสิเอาเห็ดเพืองไว้แกงอยู่บ่ว่าซั่นเดี๋ยวมาเบิ่งเห็ดเพืองก่อนจ้าว่าพ่อแกงอยู่บ่ ถุงละเท่าใดคุณย่า ถุงละห้าสิบเอาสักสองร้อย จ้ะ จ้ะ นี่จ้า ทางในก็กำลังพากันกินข้าวเด้อจ้า สาวตาดำก็ออกมาหาล่างบวงแล้วก็เสร็จไว้เด้ เดี๋ยวมื้ออื่นสิยากจ้ะจักหน่อยผัดอยากแล่นหันแล่นหนีพะเวอซ้ายพะเวอขวาล่ะจ้ะคันบ่เตรียมไว้ก็ได้ <laughs> เสร็จถ้วยเสร็จบวงไว้ก่อน
ก็ พื้นมาแต่เช้า
เมื่อกี้กับเพิ่นมาส่งน้ำแข็งจ้าแล้วก็เลยว่าจะพากันลงไปหาเอาน้ำกินก่อนไปเอาอยู่ไสนะบอลนี่
เอาอยู่วัด
ว้าว
<laughs> น้ำดื่มน้ำชานี่นะ
<laughs> จ้า
น้ำประปากับโบมา
อู้ย
งานเข้าเลย
งานข่าวขักป้านหยังละบัดที่นี่
วิ่งตั้งแต่เช้าครับผมยังบอกครบเลย
ได้กินข้าวหรือยังบอลนี่
เหลือไปเอาถ้วยจานอยู่วัด เพราะว่าเราจะเลี้ยงพระด้วยพรุ่งนี้นะ
<laughs> จ้า
ก็เลยงานกันหนักเพิ่มอีกหนึ่งเท่านะครับ
จ้า
อ่าก็ไปเอาน้ำอยู่วัดพุ่นอ่ะ
อันนี้ก็มาเอาน้ำเมื่อไส้เด้อจ้า เมื่อเห็ดอยู่เห็ดกินนี่ล่ะ เพราะว่าน้ำอยู่เฮือนบ่มีเลย นี่
กองเรียบร้อยนี่นะ
<laughs> สะอาดสะอ้างเป็นที่เรียบห้อย เสร็จเรียบร้อยบ่
เรียบร้อยแต่ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า ไป เอาอาจสงโต๊ะหมู่ก้อนมาดิ ห้าอัน
เสร็จหรือยัง
ยังโต๊ะหมู่
ตอนนี้ของเต็มรถเป็นที่เรียบร้อยจ้า เบิ่งผู้ ยังเหลืออีกสองสามอย่างนี่แหละ เดี๋ยวจังลบลงมาเอาอีกรอบสองจ้า เวียกยังบ่ทันแล้วฝนก็เริ่มมาอีกแล้วเด้อจ้า เบิ่งผู้มืดอึคืออึคือมาอีกแล้ว
ฝนตกอีกแล้ว
เอาสู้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 บอลนี่ งานมีครั้งเดียว เดี๋ยวก็เศร้าเมื่อยดอก มื้อนี้เตรียมงานอาจจะเหนื่อยอยู่จักหน่อย
เรื่องหนักก็ทำงานหนักมาก
<laughs> สู้ๆจ้า
แม่นบ่ แม่นแท้ เราก็เก่งอยู่ได้
ตอนนี้กำลังพากันนั่นนั่งรถเข้าไปซื้อของอยู่แมคโครเด้อจ้า ฝนหากะหยุดตกเด้ เต็มรถเป็นจังไดคุณย่าไหวอยู่บ่ <laughs> ตอนนี้ก็มาฮอดแมคโครแล้วเด้อจ้า เมื่อกี้แวะซื้อผักนี่นะ เดี๋ยวสาวตาดำก็จะลงไปหาเลาะซื้อเนื้อหมูก่อน แต่สาวตาดำก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวถ้ากลับออกมาพู้นละจ้า เมื่อกี้ก็หากะมาแต่แมคโครจ้า มาแต่ซื้อหมูหั่นละจ้า แล้วก็ออกมานอนนาเลย เพราะว่าออกมาหาเกลือไก่แล้วก็เอาไก่เข้าคอก เกลือปูเกลือปลา ฝนก็ตกอยู่ยิบยับยิบยับ คลิปนี้สาวตาดำก็บ่ได้ถ่ายอีหยังละเอียดเด้อจ้า เพราะว่าเป็นงานเจ้าของบัดทีนี้ อันนั้นขาดก็ต้องไปซื้อเอง อันนั้นบ่พอก็ต้องไปซื้อเอง สาวตาดำอาจจะบ่ได้ถ่ายเบิดทุกซอดทุกมุมเด้อจ้า จังใดสาวตาดำก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามคลิปมื้ออื่นเต้าเด้อ หรือว่าตอนแลงมื้ออื่น คลิปงานผูกแขนเฮาหั่นล่ะจ้าว่าจะม่วนหรือว่าน่าตื่นเต้นปานใดก็ฝากแหน่เด้อจ้า ฝากชมอยู่ที่ช่องบ่าวรันนี่จ้า แต่ว่าช่องสาวตาดำอาจจะบ่ได้ถ่ายเด้ เพราะว่ายันสารวนหลายแนวจ้า บัดนี้สาวตาดำก็จะขออนุญาตปิดคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีจ้า